ครับก็เดี๋ยววันนี้มีพี่ตู่นะครับ สดหมายเลข2นะครับใจดีมาลากขุนพลลากป้าย9ให้ดูนะครับ ผมต้องทำยังไงเนี่ยวันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมมีท่านจูกัดเหลียงนะครับกับลิซ่านะครับแล้วก็ผม จูลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าลากยังไง ให้โฟกัสที่จูลงนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับซินเซียงอิงนะครับมารอตรงนี้ทางปีกซ้ายนะครับ อันนี้ก็ลากไม่ค่อยเป็นนะครับเดี๋ยวลองดูเผื่อจะ โอเค ซินเซียอิงลากไปแล้วนะครับ ลองดูจังหวะเรือนะครับ ฝั่งนี้ก็เตรียมหาของนะครับตรงจูกัดเหลียงนะครับ ซินเซียอิงลากไปแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาที ท่านจูอยู่หรือเปล่า ผมต้องหาก่อนใช่ไหม หรือไง อ้าวลิซ่าครับ ชนหรือเปล่าครับ แล้วก็พอซินเซียอิงลากมาแล้วก็ขึ้นบนเรือด้านขวานะครับ ก็จะลากดึงไปทั้งหมด ตอนนี้ผมลุ้นลิซ่าแทนนะ โอเค ก็ท่านตู่ดึงไปแล้วนะครับ ดึงไป3 4 4ลำแล้วนะครับ ให้ผมกดหาไหม เอาทำไมตัวนี้มันไม่ไปครับโจโฉ เอาเขาตามกันไปแล้วครับผมก็ตามเขาไปครับ ลิซ่าโยกขึ้นไปหาด้านบนนะครับ อันนี้ต้องถึงตรงนี้ผมต้องหาแล้วเนาะโอเค เขาดึงเรือไปหมดแล้ว ก็เป็นการลากที่ไม่เสียทรัพยากรเยอะนะครับปกติก็วิ่งเข้าหาแต่ว่าไป9ไป10เนี่ยเราวิ่งบวกไม่ได้เนาะ แล้วท่านจูกัดเหลียงก็ขยับไปที่เรือแดงนะครับ โอเค สวยงามครับ ตรงนี้บนก็หาได้แล้วโอเค อ๋อเวลาหาเสร็จไอเรือตรงนี้มันจะ มาประจำที่นะครับ โอเคคือถ้าเราหาบนแผ่นดินนะครับเรือมันจะวิ่งกลับเข้ามาประจำที่ <coughs> ตอนนี้ก็เหลือจุดไฟเผาเรือนะครับ เดี๋ยวยังไงต่อเอ่ย ลิซ่านี่ก็เป็นงานนะครับหวังหยวนจี <coughs> โอเคเราก็ เข้าตีนะครับ เข้าเลยเนาะ ท่านจูกัดเหลียงก็จะหาตรงเรือนะครับ ทางฝั่งนี้ก็ลากทิ้งไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ไม่ยากนะครับอันนี้ไม่งงเนาะเรือมารอตรงนี้ด้านซ้ายก่อนแล้วก็สิงเซียอิงลากมานะครับ โอเค แตกไหม เร็วมากนะครับใช้เวลา10นาทีเอง ระหว่างนี้ขอตัดสลับกลับไปที่แมปแป๊บนะครับ เปิดสิจ้า จะได้ตี พอดีเวลามันพอดีกันนะครับเดี๋ยวมาตีก่อน ก็เมื่อกี้เป็นสเต็ปการลากนะครับ ถ้าสงสัยอะไรลองย้อนกลับไปดูได้นะครับก็น่าจะเห็น ง่ายๆนะครับใช้คนเดียวลากแล้วก็ใช้เพื่อนเนี่ยช่วยกันดันหาเนาะ ก็ อ้าว ท่านอู๊ดเดี๋ยวกัน <laughs> เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปดูที่ ลากป้ายก่อนนะครับ ก็น่า จะแตกนะครับก็หาไปหมดแล้ว ก็ไม่ลากไม่ยากนะครับเท่าที่ดูก็รู้สเต็ปแล้วผมว่าน่าจะโอเคกันหลายๆท่านอันนี้ก็ดูป้าย9นะครับ ทับ ท่านตู่ <coughs> ซันซิลนะครับ มีไตเกี้ยว ตันหกเล่าปี่เพิ่ม damage นะครับบางทองนี่ก็โคตรแรงนะครับ โอ้จะหมดแล้วเนี่ย โอ้บางทองแรงมากนะครับ มีกาเซียง ติดใบไปครับ เซตนี้สวยนะครับ ล้างบัฟไป 6,400 นะครับโห เต็งง่ายครับ เกือบหมดนะครับ เข้าทับเดียว อันนี้ผมมาแย่งซีนอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับ ก็จบ ภารกิจลากป้ายนะครับ ใช้เวลา 12 นาที เป็นเวลาที่สวยงาม ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่พี่จุกกัดเหลียงนะครับ พี่ลิซ่าด้วยนะครับ ก็จบวิธีการลากป้ายเท่านี้ ขอบคุณนะครับ กดถูกใจ